พัทยา
เธอส่งเสียงหน่อยพัทยา
หัวใจฉันเต้นแรงมากตอนนี้
เธออยู่ไหน
เธออยู่ไหน
เธอตกซ่วมหรือ
เกิดอะไรขึ้นพัทยาเธอทำอะไรอ่ะ
อยู่ไหน
พัทยาหายพัทยาเป็นอะไรอ่ะ
อีอาจารย์จะมาทำไม อาจารย์จะมาทำไมโอ๊ยกำลังแปลงร่างเลยอาจารย์ อาจารย์นะ พวกหล่อนพวกหล่อนพวกหล่อนเป็นหนี้ฉันนะให้เล่น story story ดีนะฮะพวกหล่อนเนี่ยแปดร้อยกว่าคนเนี่ยเป็นหนี้ฉันหมดเลยนะแหมเจ๊สงสารปอปอฉันมีงานพร้อมเจ๊พี่ต้นไม่ว่าหรอกเจ๊เจ๊ไม่งานพร้อมเถอะเจ๊เจ๊สงสารปอ เจ๊ไม่ปอ เป็นหนี้ฉันหมดเลยพวกนี้เนี่ยพวกหล่อนเป็นหนี้ฉัน คำเตือนเตือนแบบเตือนจริงๆเนื้อหาในวิดีโอต่อไปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกม จี ที เอ Roleplay ซึ่งเราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆในเกมนี้ทางตัวเจ้าของช่องเองมีความอินมากๆกับการสวมบทบาทแบบจริงๆจังๆดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศคำหยาบความรุนแรงเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้คำแนะนำกับลูกๆที่น่ารักของท่านด้วยนะคะส่วนนางเด็กคนไหนที่ยังแอบดูและแยกแยะไม่ออกว่านี่คือการแสดงพวกหล่อนออกไปส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังคอยสนับสนุนพี่และเป็นเด็กดีที่ทำตามคำเตือนพี่รักพวกหนูนะคะ ปอลอคลิปที่มีเนื้อหาแบบนี้เจ๊จะทำการติ๊กว่ามีเนื้อหารุนแรงมีคำหยาบเพื่อเป็นการป้องกันเด็กๆไม่ให้มาดูนะคะส่วนใครที่โตแล้วก็มามาดูกันอีหอยเหมอ สงคราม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  เร็ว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 มันน่ากลัวเร็วเร็ว
ไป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 
เร็ ว โอ้ยเธอฉันน่ากลัว
นาตาชา แบบถือว่าเหมือนฉันเคยอ่านเจอในหนังสือของเวทมนต์เขาบอกว่าเดี๋ยวเราโดนคำสาปเหรอ
หรอเธอฉันความจำเสื่อมๆฉันแค่อยากรู้ความจำฉันคือฉันจะเจอพวก fairy อะทำไมอะ
เหมือนกันเหมือนกันมันตัดไปแค่นั้นเองอะเธอ
ฉันอยากเจอ fairy มากเลยอะเรียกรวมไหมอะ
เรียกรวมได้เรียกรวมได้เรียกรวมได้โอ้โอ้โอ้
เออ
เดี๋ยวความทรงจำจะกลับมาไหมเธอเออเออใช่ใช่
ไม่รู้สิเธอมันหายมันหายไปช่วงหนึ่งอะเธอ
จะบอกว่าเหมือนกับบอกว่าเสียงในหัวเออที่เขาให้หัวใจมาเขาบอกว่าอยากไม่อยากให้อย่าให้ใครอย่าให้ใครรู้เรื่องนี้นะ
แต่ว่าฉันอยากเจอ fairy มากเลยเธอ
เพราะไม่ ฉันก็เหมือนกันเพราะไม่งั้นน่ะทุกคนต้องรุมประชาทัณฑ์พวกเราแน่ๆเลยนะนาซาเราต้องไม่รอดแน่ๆเลยอ่ะ
แต่ถ้า ศาสตราจารย์ช่วยเราได้ไหมอ่ะหรือเราต้องเจอ fairy ก่อนฉันอยากเจอ fairy มากเลยตอนเนี้ย
เออเอองั้นเราไปเจอ fairy กับมันมีคลื่นพลังอยากให้เราไปเจอเขาใช่ไหม
โอ้ฉันอยากเจอเขามากเลยอ่ะหรือว่าเราคิดถึงเขา
ใช่ใช่ใช่ฉันว่าอย่างนั้นแหละ
มึงโดนแน่อีดอกมึงโดนแน่โอ้ยก็ฉันคิดถึงเขา
มันเป็นความรู้สึกแปลกๆนะ
ใช่หรือว่าเราเรากลัวจนเราคิดถึงคนที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่อนของเรา
เออเออเออ ที่สามารถปกป้องเราได้
ใช่
แน่ๆเลยเธอ
เราเรียกเขาก่อนไหมอะนัด fairy รวมตัวกัน
ได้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 แต่ฉันว่าต้องรอให้มืดก่อนนะเพราะหัวใจมันยังไม่เต้นตอนนี้หัวใจจะเริ่มเต้นตอนหลังสามทุ่มเธอ
เออ
มันจะตุบตุบ
อยากเจอ fairy เหลือเกินคิดถึงเพื่อน
ตุบตุบ
เอ๊ะอันนี้คืออะไรวะไม่เคยมาเลยกระท่อมเหรอทำไมทิปตายอะทิป
คืออะไรเออเกิดอะไรขึ้น
ทิปถือทิปทิปอุ้มเกากีอยู่แล้วเกากีตอมอค่ะทิปตกมาเลย
<laughs>
เอาเหรอพลังวาร์ปเหรอ
อีเกากีตลอดไป หรือว่าเราอุ้มนางโยนไปให้มันขึ้นได้ง่ายๆไหมเผื่อเขาหาไม่เจอ
นั่นน่ะสิคะ
อันนี้
เอาเลยค่ะโยนไปเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
<laughs> ไม่ได้
ไม่ตื่นอ่ะทิพย์เอิญนอนทำไมล่ะฮะเอิญมาอีผมสั้นอีผมสีดำเอิญอุ้ยอีปีกดำปีกกันซีนอืมอืมปีกกันซีนเอา glitter มาเตอร์มา เอาเพชรมาให้ให้ชานให้ชานอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เออ โอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่ กูก็ไม่มี
ซ้ายขวาวะซ้ายป้าเธอ
อ่าห้อง
ซ้ายแหละซ้ายแหละซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายอันนั้นแมกนัม
Okay.
ว้า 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 อะไร ตาตาเร็วมาก เอา
ทิปล่าไปอยู่กับพัทยาค่ะ
พระเจ้าก็ตายเหรออ้าวอ้าวทางไหนเนี่ยเอ้า เกากีเหรอเกากีเล่นกูเหรอไอ้ทุกเขียว ตายอีพุงตายไปนะฮะเมื่อกี้บอกเลยว่าไม่ตั้งใจนะจะกด spacebar ให้มันจอดไงแล้วมันแล้วมันจะถึงพื้นแล้วมันดันมันดันม้วนอีกดอกมันดันม้วนอะม้วนแบบอุบาทมาเลยท่าแบบปิ้วไปเลยอะเออ ปุ้งตายเนี่ยเดี๋ยวกูว่าเออโดนอุ้มแล้วนึกว่าตายแล้ว
ทิปจะอีแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิวให้นะคะ
โอเคค่ะ
เดนะว่าเต
ไม่เห็นท่องคาถาเลยค่ะ
ท่องให้แล้ว
อ๋อท้องในใจค่ะ
อ่าท่องในใจ
ใช่ค่ะ
เออเลิศเนาะ
เออเออเออวันหลังจะวันหลังจะจะพูดกับอาจารย์ดีไหม
เออเนาะเลิศเนาะ
เออบอกว่าพูดสอนมา
แล้วขอ ขอใส่บินหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ใส่ให้ทุกคนนะคะไปก่อนนะคะ
เรียบร้อยค่ะ
เอ้ยเนี่ยทิปเจอทิปแล้วนี่ไงทิปมาแล้วกูคิดว่าอีฮยอนตายเพราะว่ามันลื่นตกสะพานตกใจหมดน่านไงน่านไง
อุ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงขอขอฮิวมีฮิวด้วยฮิวฮิวฮิว
เหลือแปดนาทีค่ะเมื่อกี้เกือบแล้วไหม
เกากีล่ะเกากีไหนเกากีไหนเกากีอ่ะ
ค่ะขอโทษนะคะ
เกากีส่งจีมาให้แล้วค่ะแป๊บนึง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขออนุญาตใส่บิลนะคะ
ไปเกากีกัน
เอออย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
ค่ะ
เราต้องเข้าบ้านก่อนนะ
เราต้องเรียก
เธอเธอ
fairy รวมก่อนเธอ fairy รวมก่อน
เออเรายังเข้าบ้านไม่ได้ถ้ายังไม่เจอเกากีนนะ
ใช่ใช่เ
ใช่ต้องไปรับเกา
ใช่ฉันว่าเราไปหลบ
ราต้องไปช่วยเกากีก่อน
กีก่อน
เราไปหลบที่ห้องน้ำไหมหรือว่า
ปุ้งปุ้ง
กี้อยู่ไหน
จะไปหลบตรงไหนดีอ่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำใกล้สุดปลอดภัยสุด
เออเมื่อกี้
อ้าวทำไมนางไปเกิดตรงนู้นอ่ะ
นางวาร์ป
โอ้โห fairy แห่งการ warp คือ warp ไกลมาก
<laughs>
โอ้มันเกิดตรงนี้งงมาก
เกิดในพุ่มไม้เหรอเธอ
เกิดอะไรขึ้น เกากี
อย่าหาแคปดิโออีกนะ
ไปเร็ว
ไปไปไปแบบในห้องน้ำแอบในห้องน้ำแอบในห้องน้ำแอบในห้องน้ำ
นำเลยค่ะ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 
แอบแอบแอบก่อนเอาห้องน้ำใกล้สุดห้องน้ำใกล้สุด
ก่อนเธอ
เธอเธอเราหัวใจของเรากำลังเต้นหนักมากเลยอ่ะเราเข้าไป
โอ้เธอมันเต้นอย่างนั้นน่ะดีใจที่เจอเกากี
ใช่
เนี่ยเธอห้องน้ำปะ
ใช่ใช่ห้องน้ำอยู่นี่ โอ้
เธอแล้วมาแอบแล้วทุกคนมาแล้วทุกคนเออฉันเป็นอะไรไม่รู้
เข้าไปแอบในห้องน้ำเข้าไปแอบในห้องน้ำเข้าไปแอบในห้องน้ำ
ฉันตึกตึกตักตักมากตอนนี้อ่ะ
ซ่อนซ่อนเข้าไปในห้องน้ำ อุ้ยฉันเข้าห้องนี้ไม่ได้มันล็อก
ห้องนี้ห้องนี้ก็ได้ทุกคนห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ว่าง
อุ้ยอุ้ยพูดได้ไหมอะ
ห้องเดียวกันเหรอห้องเดียวกันเหรอ
ห้องเดียวกันก็ได้ห้องเดียวกัน
เสี่ยวนะ เสี่ยวนะ
เออ
ออกไปกินเธอออกไป
อุ้ยเอามาได้ไงอะมาได้ไง อุ้ยทะลุ
ภรรยาภรรยาตายหรือยังอ่ะ
พัทยาอยู่ไหนอะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ภรรยา
อยู่รวมๆกันไว้นะจะได้จับไม่ถูกตัวนะจะได้จับ
พัทยา โอเคได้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 
ภรรยา
นางจะงงนางจะงง
หน้าตาชนาตาชาน่ากลัวมากคิดออก
ภรรยาอ๋อ
พัทยาเธอส่งเสียงหน่อยพัทยาเธอรอดไหม
หัวใจฉันเต้นแรงมากตอนนี้
ทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วย
เธออยู่ไหน
เธออยู่ไหน
เธอตกซ่วมหรือเปล่า
เกิดอะไรขึ้นพัทยาเธอทำอะไรอะ
อยู่ไหน
พัทยาหายพัทยาพัทยาเป็นไรอะ
อะ อะ
ว้าย
อะไรวะ เสียงอะไรวะ
อะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว อีดอกมา
อีอาจารย์จะมาทำไม
กลัวกลัวจริงเหรอ
อาจารย์จะมาทำไมโอ๊ยกำลังแปลงร่างเลยอาจารย์อาจารย์นะ โอ๊ยโปะแล้วโปะ โปะแล้ว ไม่ใช่อาจารย์ติดผู้คุมผู้คุมอะไรผู้คุมผู้คุม เออเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยงงจังเลย
มาทำอะไรตรงนี้จ้านาตาชา
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะ
อ๋อเหรอ ศาสตราจารย์เห็นหนูมาทำอะไรตรงนี้ก็ไม่รู้
หนูมึนมากเลยค่ะแต่เพื่อนหนูอยู่ไหนคะอาจารย์เห็นเพื่อนหนูไหมคะ
ไม่เห็นจ้าศาสตราจารย์เพิ่งแบบเอ่อขี่ไม้กวาดมาเอ๊ะไม้กวาดศาสตราจารย์ไปไหนแล้วนะ
อ๋อ
ขอไปหาไม้กวาดศาสตราจารย์ก่อนนะ
อาโซมาเซโอเคค่ะ กำลังแปลงร่างเลยอะ
สลบอยู่ใน ห้องน้ำหลายคนมากเลยค่ะศาสตราจารย์หนูต้องทำยังไงคะ ใช่ค่ะ
พัทยา เอา ฉันงงมากมาอยู่ฉันก็วูบแล้วก็ตุ้มแล้วก็ตายพวกเธอพวกเธอตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
เออเออใครใครอยากใครอยากเอาออกมาค่ะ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 
ตรงนี้ค่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
ระวังนะคะระวังนะ
ผู้เสพปะเธอหรือหรือผีปะเมื่อกี้
ผู้เสพเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงสักครู่นะคะ
หรือผีฝนมันตกไง
หนูเห็นเป็นม้านะคะ
ม้าเหรอ
ใช่ม้าเหล็ก
ฉันเห็นควันวูบแล้วก็สีดำบ้างแล้วก็มีม้าตัวหนึ่งแล้วก็ตุ้มตายฉันงงมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าครับ
คนนอกออกก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
รอก่อนนะครับรอก่อนรอก่อน
เอ่อทางมือปราบเข้าไปอุ้มมาได้ไหมครับ
ได้ได้ได้รอแป๊บรอแป๊บ
แต่เธอแต่มันเหมือนเวทใช่ป่ะว่าแกเธอฉันว่ามันเป็นน่าจะผู้เสพปะ
แบ็คแป๊บนึงแบ็ครอก่อน
พร้อมไหม
เห็นเวทไฟด้วยค่ะ
รอก่อนรอก่อน
คิดพอเวทไฟค่ะ
เอ่อ
น่าสิ
เอเอฟฟอคอนฟอคอนกันกันที่เหลือที่ไม่เกี่ยวออกไปก่อน
ใช่ใช่โอเค
มี
ศาสตราจารย์มาแล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนี้มีผู้มากี่คนคะ
ไหนคะ
สปิกสปิก
ห้องน้ำชาย
อยู่ข้างในพี่พี่พาคอนอยู่
เสียดายแล้วน่าจะเป็นคนฆ่าเนาะเสียดาย
รอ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 
ไม่พูดว่าเป็นม้าฉันพูดตอนเป็นม้าเหรอฉันกำลังแปลงร่างอยู่ฉันก็กระเด็นเลยนี่แล้วฉันก็โวยวายแบบว่าไม่ได้ไม่ได้พูดนี่
เออฉันเจอ
ตอนม้าฉันพูดตอนเป็นม้าด้วยเหรอ
ฉันเห็นพนักงานร้องอดโอยคนแรกเลยอ่ะ
เออ
แต่บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเออเอออย่างเงี้ย
เธอผู้เสพนะอีดอกผู้เสพนะเธอ
กลัวมากเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยเธอ
แต่เสียงเหมือนนี่อยู่นะเสียงเหมือนอะไรนะผีห้องน้ำที่เคยฆ่าเราอะชื่ออะไรนะอะไรอะไรข้ามควรนะ
เจเว่นเจเว่น
อ่าใช่
เจเว่น
เจเว่น
เมอร์เทอร์จอมข้ามควร
แล้วแม่นางไม่จับเราไปเป็นตรงกันนะคะเราทำไม
นั่นสิ
ไม่
เจอรอบ
จอมจอมข้าม
ไปไม่ทัน
จอมข้ามควรไม่จับนี่ครับว่าระเบิดห้องน้ำเก่ง
เมื่อกี้ฉันจะต่อยนางแล้วแต่นางระเบิดใส่ฉันกระเด็นติดปากเจอรอบหน้านะ
หนูเกือบรอดแล้วนะคะหนูเกือบรอดแล้ว
เออ
เธอก็ขีดเหรอทิพย์
ใช่
ฉันได้ยินแต่เขาอยากกรีดแล้วก็อ้า
ฉันก็วิ่งดูทุกห้องน้ำเลยอ่ะ
ใช่
กระเด็นตุ๊บเลย
ตอนแรกฉันอยู่ด้วยกันหมดเลยในเนี้ยเธอหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วพอฉันเข้าไปฉันก็ไปแอบอยู่ห้องนึงอยู่ก็เจอม้ามันโผล่มาได้ไงก็ไม่รู้เธอก็ขิดแล้วก็แบบหนีไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
เธอไม่บอกฉันหรอกว่าเธอเจอเธอจะได้วิ่งหนีก่อน
ใช่เธอบอกอ่ะอ้วกออกอย่างเงี้ย
ฉันฉันว่าไอ้ความควรแน่นอนแน่
มาเธอ
ห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ไอ้ตัวข้ามควรอะแต่ว่าเธอเขาจะเรียกเราทำไมตอนเราตายอย่างนี้เขามากันเป็นขโยงแล้วแต่พอแบบเราคิดด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยคิดกันสี่ห้าคนเขาไม่เขาไม่มาเลยวะ
เขาไม่มาเลย
เออ
หนูรอเหลือประมาณแปดนาที
เว้ยน่ากลัวมากเลยนาซิกอนยาบาบายิชิบาบานาซิเพนอ่ะค่ะค่ะสวัสดีกำลังเป็นกำลังนาซิเพนงานเลยครับเมื่อกี้ขอโทษค่ะ
อยากตาย
อย่าอย่าไปเข้าไปเข้ามาเดี๋ยว
เราเปิดเป็นไลออนคิงค่ะเมื่อกี้
อ๋อดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยทุกคนเวลาเก็บเพิ่มก็รักชีวิตตัวเองดีๆนะคะระวัง
เขินเขินเลยอาจารย์มาดู
ต้องเอาเก็บเอิร์ฟกี่อันคะอาจารย์ขา
เสียแทนเลย
ว้ายผลักกระถีบกูอ้า แหละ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  แหละแหละ แหละ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจ็บจังเลยค่ะ
โอ้ยขึ้นไม่ได้
มานี่มามานี่มาไม่มากูงงมากไปไหมเธอไปไหมชนมันเลยดีไม่กี่ดอกนี่ไม่เล่นด้วยไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะคะเนี่ย
ครับผมชื่อบิวตี้ครับ
สวัสดีจ้าเราชื่อนาตาชานะ
อ๋อคุณนาตาชาโอ้หัวหน้าแก๊งแฟรี่ใช่ไหมอันนี้รู้จัก
สวัสดีค่ะผู้ชายคนนี้ก็เสียงหล่อ
อาจารย์ไม่เก็บของขวดอ่ะ
อ๋อครบแล้วครับ
โอ้ยหล่อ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 ครบแล้วหล่ออ่ะดีจังเลยอ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อโทระครับผม
สวัสดีค่ะทระนี่ก็หล่อแต่เสียงเบาสวัสดีค่ะ ไม่คุยด้วยหนึ่ง โอ้ยกระต่ายไม่ได้ตายยัง
โอ้ยโอ้ย
ว้ายว้ายตายปะวะตายปะวะ
รอดได้ไงเนี่ยเราแหวกกลางมาเลย เราแหวกกลางมาเลย
อ๋อทำนะ ฮัลโหล
ฮัลโหลนาชาพี่
ใครวะไอวินเหรอโทรทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามเรื่องสมุดที่ว่าเราจะฝากให้สั่งอ่ะเรายังจะเอาอยู่ไหม
เอาฟรีด้วย
ฮะ
เอา
เอาฟรีด้วย
ใช่ฟรีด้วย
โอเครู้เรื่อง
อ่ารู้เรื่องนะฟรีนะโอเคดีมาก
อย่างละห้าร้อยใช่ไหมวิชาละ
น่ารักมากโอเคใช่ห้าร้อยเลย
กุมขมับครับ
ทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ยฮะวินเซนฮะโอเคดิวเธอฉันได้ฉันได้สมุดฟรีด้วยอะงงมากเลยผู้ชายให้ฉันได้ได้เสน่หา
ใช้ใช้น้ำมันพายอะไรคะเนี่ย
แต่ตอนนี้คือก่อนน้ำมันพายเนี่ยอีดอกน้ำมันเครื่องก่อนไหม
โอ้แล้ว
ทำไมดี
อย่าบอกนะว่า
มันบีบไม่ไปแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
อุ้ย
โอเค
เอ้ยนี่ไงศาสตราจารย์อยากจะดึงตัวนาตาชาไปไหนหรือเปล่าคะ
ไม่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 เรามานั่งชุมนุมกันดีกว่า
โอเค
อีดอก
เราจะปรึกษาปัญหาหัวใจกันนะคะสตจพนอจตช
ทุกคนครับ ทุกคนครับ
ว่าไง
ผมมีเรื่องจะขออย่างหนึ่งได้ไหม
อะไร
เรื่องยกเว้นเรื่องเงินค่ะ
ผมขอยืมตัวคุณนาตาชา
ผมขอคุณแต่งงานได้ไหม
ได้ไหม
โอ๊ย
ต้องถามนาตาชาแล้วล่ะค่ะ
แล้วหนูต้องไปด้วยไหมคะ หนูต้องไปด้วยไหมคะ
เออก่อนที่จะขอพวกเราต้องขอคุณคุณนาตาชาครับผม
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
เออผมขอยืมตัวเพื่อนแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
ได้ค่ะ
เธอเธอถ้าฉันหายไปหนึ่งชั่วโมงแจ้งความนะ
ได้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันไปเป็น
ผมไม่ทำอะไรละเราไปคุยกันตรงนู้นแป๊บนึง
ได้ค่ะได้ค่ะ ไม่อยากไปเลย ฉันฉันเกลียดตอนดีๆมากเพราะว่าฉันเขินมากเลยเนี่ยฉันโตทำตัวไม่ถูกไม่น่าเล่นเลยกู
เพิ่งจะได้มีเวลาคุยกันต่อหน้านะครับ
ว่าไงครับผอ
คือก่อนอื่นวันงานพอมาผมก็ขอโทษด้วยนะครับที่จบงานแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกันเลย
อ๋อ
พอดีว่ามีปัญหาเรื่องผู้เสพ
เข้าใจค่ะเพราะว่าอ่ามันเป็นเรื่องแบบว่าป้องกันได้ยากอะค่ะ เข้าบ้าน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 
ก็เลยอยากจะมาขอโทษคุณนาตาชา
อืมไม่เป็นไรค่ะไม่ได้โกรธอะค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นนะครับก็แทบจะไม่ได้มาหาคุณนาตาชาเลย
อืมแต่ก็เข้าใจนะคะว่าผอ.ก็มีงานที่ต้องดูแลเยอะมากๆเลยค่ะ
ก็ก็ยังคอยให้กำลังใจอยู่ห่างๆนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้เข้าไปคุยแต่ก็ยัง
ขอบ ขอบคุณมากเลยค่ะ
คอยให้กำลังใจอยู่ห่างๆจริงๆนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะอ๋อรู้สึกดีมากเลยตอนนี้
ก็พอกลางคืนแล้วปีกคุณนาตาชาสวยสว่างดีจัง
มันส่องแสงใช่ไหมคะ
ใช่แต่เดี๋ยวมันจะอัปเกรดขึ้นน่ะมันน่าจะสวยขึ้นกว่านี้
อยากเห็นจังเลยอ่ะอีกนานไหมคะกว่าจะอัปเกรดได้เนี่ย
ก็น่าจะหลังทำความสะอาดประเทศอ่ะ
อ๋อ
ใช่คือจริงๆผมทำเสร็จแล้วน่ะ
อุ๊ยอยากเห็นจังเลยอ่ะก็หลังทำความสะอาดประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็น่าจะได้ปีขั้นอัปเกรดของเราแล้วแหละ
ร้องไห้แล้วนี่
แอบมาบอกก่อน
ขอบคุณมากเลยค่ะตื่นเต้นมาก
ตั้งใจตั้งใจทำให้นะครับ
อยากเห็นแล้วนะคะเนี่ยดีมันอ่าทำความสะอาดประเทศตอนกี่โมงคะเนี่ย
เออเดี๋ยวต้องรอประกาศอีกทีนะครับน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆครับ
โอเคค่ะ
เออแล้วจะสะดวกไหมครับถ้าเกิดผมจะ ขอเบอร์คุณนาตาชา
อีดอกกูไม่อยากเล่น story นี้เลยอ๋อได้ค่ะได้ค่ะอ่าศูนย์แปดสามศูนย์หกแปดค่ะศูนย์แปดสามศูนย์หกแปดค่ะได้ไหมคะ อ๋อฮัลโหลใครวะดีไหมเนี่ยฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับอันนี้เบอร์ผมนะครับ
โอเคค่ะ ไม่เมมค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ก็มีเบอร์ติดต่อกันแล้วนะถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถโทรหาผมได้นะครับ
โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ถ้ามีอะไรช่วยก็บอกได้
ได้ค่ะ พูดสิพูดสิ
เหมือนเดิมนะครับสิ่งเดียวที่ผมจะบอกคุณนาตาชามาตลอดว่า ผมคิดถึงคุณนาตาชานะครับ
อ่าอุ๊ยคิดถึงเหมือนกันค่ะอ๋อ
อยากมีโอกาสได้ใกล้ชิดคุณนาตาชามากกว่านี้นะแต่ว่า ด้วยความที่ผมก็เป็นผู้อำนวยการคุณนาตาชาก็เป็น
นั่นนั่นสิคะมันมันจะดูไม่ดีใช่ไหมคะ
ค่อนข้างที่จะยากใช่แล้ว
แนนโนะแล้วนะ
แต่ไม่เป็นไรนะครับผมสัญญาว่าผมจะหมั่นมาหาคุณนาตาชา
อืมผอ.เป็นคนดีจังเลยนะคะเนี่ย
มีอะไรก็บอกนะครับให้ช่วย
ได้ค่ะ
เป็นเรื่องเรียนหรือเรื่องอะไร
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ก็งั้นเดี๋ยวเราจะขอตัวก่อนนะคะไว้เจอกันนะคะผอ
สู้ๆนะครับเอากำลังใจไป
ค่ะผอ.ก็สู้ๆเหมือนกันนะคะกับการทำงานค่ะ
ครับผม
ค่ะไว้เจอกันนะคะ
ครับไว้คุยกันนะครับ
ค่ะ พวกหล่อนพวกหล่อนพวกหล่อนเป็นหนี้ฉันนะให้เล่น story story ดีนะฮะพวกหล่อนเนี่ยแปดร้อยกว่าคนเนี่ยเป็นหนี้ฉันหมดเลยนะแหมเจ๊สงสารผอผอจะมีงานพรอมเจ๊พี่ต้นไม่ว่าหรอกเจ๊เจ๊ไม่งานพรอมเถอะเจ๊เจ๊สงสารผอเจ๊ไม่ผอ เป็นหนี้ฉันหมดเลยพวกนี้เนี่ยพวกหล่อนเป็นหนี้ฉัน ฮัลโหลวินเป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้างครบไหม
เป็นไงบ้างฮะ
ครบไหม
อะไร
หนังสือ
เข้ากันเข้ากันได้นะ
อ๋อสั่งไว้แล้ว
เฮ้ยดีมากทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ยฮะฟรีใช่ไหมฟรีเนาะฟรีเนาะโอเคนะ
จ้าฟรีไม่เป็นไรห้าหมื่นแกลเลียนเอง
อ่าห้าหมื่นเองเนาะห้าหมื่นเองโอเค
ใช่ใช่
น่ารักมาก
แกลเลียนเอง
โอเค
อยู่บ้านซะด้วย
ไว้เจอกันแค่นี้แหละ
เจอแล้วเนี่ย
เอา
เนี่ย
เอามาไวจังวะมาไวจังวะ
วิ่งมา
ขอสักทีหนึ่ง
จะไปส่งกันบ้าน
ไปไหน
ไปส่งกันบ้านจะไปส่งกันบ้าน
ว่าไงวินเซนต์
ชาเรียกเวทมนต์อะไร
อ่าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ทุกคนนี่คือสามีน้อยเรานะชื่อวินเซนต์
โอเคอุ้ย
ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้นะฮะวินเซนต์เธอรู้จักเปาเปาสองไหมฉันได้แล้วทาสการฟาร์ม
เธอแล้วแล้วพี่วินสกอร์ให้เราทำไมอ่ะ
เสน่ห์ไงเธอเสน่ห์ฉัน
เอ้ยเธอฉันเลยได้รับผลบุญไปด้วยเลยขอบคุณมากเลย
เสน่ห์ฉันเพราะฉันโทรหามันทุกวันแล้วก็บอกว่าอีวินเซนต์มึงไปหามาเลยนะเสน่ห์ไหม
เขาเขาเป็นพี่นะเธอ
อ่านั่นแหละเรียกมันอีนั่นแหละไม่เป็นไร
อีพี่ไหม
อีพี่อีพี่วินเซนต์
อีพี่วินเซนต์
อีพี่วินเซนต์ไปหามาเดี๋ยวนี้เออวินเซนต์อยู่ไหนวินเซนต์อยู่ไหนอยู่บ้านคิงกิโดล่าใช่ไหมจะปล้นวินเซนต์ดีกว่าเธอรู้แล้วฉันจะปล้นเคฉันปล้นวินเซนต์ดีกว่า
อุ้ย
อุ้ยอย่าเลยหัวฉัน
ไป ไปบ้านคิงกิโดล่ากันไปวินเซนต์
อะไร
เอาผงไฟมาปล้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
จะให้ดีๆเดี๋ยวให้ด้วยน้ำตาเอามาเร็วๆ
เอาไปทำอะไร
ไปตีตู้เซฟ
ตู้อะไรมี
ตีตู้เซฟใช้ผงเวทยัน
มีแต่คาถา
ผงไฟสิบอันสิบอัน
อ่าเดี๋ยว
เออดีมากดีมาก
เกินเกินเกินวิน
เฮ้ยเขาเดินหนี
ไปไหนวะเนี่ยเอาไปฆ่าหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยเหนื่อยโอ๊ยเหนื่อยเธอเห็นว่าเป็นเด็กวุ่นวายเอามาให้ปล้นเดี๋ยวนี้เออดีมากน่ารักมากวินเซนต์น่ารักมากเลยหยิกแก้มทีซิ
น่ารักเวลาได้ของนั่นแหละ
น่ารักจังเลยอะวินเซนต์
นาตาชาฉันอยากได้เขา
แต่เขาเลือกฉันนะ
อดนะ
ให้ดูซะบ้างถ้าฉันเล่น story เนี้ยนะใครมันคือของจริงให้มาดูซะบ้าง
เอาไปเถอะแค่คนคนเดียวจะไม่เอาหรอกจะฟ้องผอนตช
ฉันฉันได้ครบแล้วฉันปล้นคนมาได้แล้วป่ะ